ก้อยหอย เอ้า มาจิ้มไว้แต่เมื่อวานเนาะแต่ไปขัวอยู่เด้
เสียงรถพ่อกับแม่กำลังสดกำลังปิด
ปลาดุกย่างยามใดก็แซ่บยามนั้น
กำลังกาม
แต่แล้วพี่น้องเมียนเสียงแล้ว
ซอยไว้
คั่วลงไป หอมๆก็ขัวพริกป่นเข้ากันซะแล้วโอ้ยพี่น้อง
แซ่บ แซ่บคัก
มาเด้อจ้ากินก้อยหอยนำกันทางนี้ส้มผักเสี้ยนกินกับบักพริกดิบจ้า จ้าแม่นไออีสานบ้านดงน้อยจ้า มื้อนี้หนาวคักพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อสามชั้น <laughs> มาเก็บผักจ้ะผักประตูจังได๋มางามคักแท้ นี่
งามตัวละปลูกงามเนาะ
เอ้ ยเจ้าของแล้วเก็บทุกเที่ย
ฮะเจ็บย้อนเอา
<laughs> ขอเจ็บมื้อนี้
มันหนาเอาออกมาแปะก็ได้เด้
สิอัน แม่นเนาะเอาออกมาแปะ เก็บย้อนเอาป๊าดงามคัก ผักชีจีน
ทางนี้เลากาหยังบุอันแม่เจี๊ยบฝากมาให้มื้อวานนี่
หนาว อ๋อเราเอาลงมากา
เพีย
อ๋อ หลายคักพี่น้อง
มีครบทุกอย่างล่ะคือ
นี่ อยากกินผักหยังก็สิได้กิน ผักกาดเอาผักกาดมาแปะนำข้างล่างนี่ไก่มันลงมาบ่ได้ดอกนี่ว่าละล้อมไว้
แม่พี่น้องบักนาวประตูดกดก
เอ้ ยก็เงือดไหลบ่ได้หดน้ำเด้นี่
แล้วก็อยู่จอมปลวกอีกต่างหาก
บ่ได้หดน้ำเด้นี่
เบิ่งแหน่
แน่พุ่น
เกิดอยู่จอมปลวก
<laughs> บางต้นนั่นพี่น้อง จอมปลวกหุ่มไว้หมดแต่ว่า
ดกคัก
น้ำก็บ่ได้หดดกก็ดกป๊าดเงือด อุ้ยมันหล่นหลายอยู่เจ็บเอาแน่นั่น ป๊าดหล่นเต็มอยู่ บางนางจังได๋ดก
เหี่ยวแล้วตัวเนี่ย
เหี่ยวก็สิเอาอยู่ไปไว้ล้างมือ
เอาหน่วยสดๆนี่
แม่น เดี๋ยวไปยันไว้ล้าง
เก็บผักไปก่อนพี่น้อง จังไปเบิ่งเมนูเฮามื้อนี้ สิได้หยังกิน
<laughs> หาบักนาว
โอ้มันนั่นจั่งใดนี่
มันแก่หมดแล้ว
เตี้ย
แม่นมันแก่แล้วมันก็เลยร่วงมันหล่น
มันปิดง่ายๆซั่นเด้
ต้นมะพร้าวลาวก็งามงาม ใกล้ได้กินหน่วยแล้วล่ะคือ ปุ๋ยฝุ่นดี
จังน้อยนี่บ่อึดบักพร้าวกิน
<laughs> อ้อมทุ่งอยู่ติ
เฮาซั่นดอกว่า
เฮาติ <laughs> กินไผกินน้องประตู
มึงแน่
<laughs> เต็มนี่ล่ะ
กินห้องประตูนี่แหล้ว
ไป
จ้าหวัดดีจ้า ดังไฟเฮ็ดแนวอยู่แนวกินผิงไฟพร้อมหนาว
อากาศหนาวคักเด้อจ้ามื้อนี้
อากาศเย็น อากาศเย็นคัก
หนาวเย็นขนาดมีแดดอยู่ใครแน่แดดออกมาพออุ่นๆนี่
ผิงไฟไปนำ นี่เมนูของเฮา
มีเมนูหยังมื้อนี้แม่น้องไผ
สิก้อยบักหอย กับปิ้งปลาดุกจ้ะ มึงรุ่นไปเอาปลาดุกขึ้นมาให้
นี่ ก้อยหอย เอ้า คือว่าแบบผักกระเดาแน่นอน
ไปเอาก็ไปเอาตัว
<laughs> อยากกินลวกผักกระเดา
เกลือลงไปจ้ะหมักปลาก่อน
กับก้อยหอย ก้อยหอยลง
รสดีลงไปนำ
หมักปลาไว้ก่อน
ไปกินน้ำ
ไอ้สิไปเอาให้เฮาละผักกระเดา
ซีอิ๊วดำลงไปนำจ้ะ
ลุงรุ่นแต่ละเนาะเราซ่อมรถอยู่
รุ่นไปเอาข้าวเดียว
<laughs> ลุงรุ่นซ่อมรถอยู่
ผักกระเดามากินกับก้อยหอย
แม่น ลวกกินกับก้อยหอย เดี๋ยวใส่จักหน่อย โอ้แดดออกมาอุ่นดีเนาะ พออุ่นๆนี่ล่ะ
อากาศหนาว 2-3 มื้อห่าลางมื้อก็บ่ได้อาบน้ำเด้อ
<laughs> ไว้เว้าคักเลยไหม
เว้าอีหลีนี่ล่ะ
<laughs> เอาแม่หยังนี่น่ะ
มันหนาวคักโพด
โอ
หนาวคักไรก็บ่กล้าอาบ
้ อย่างน้อยตื่นหยังบ่บัดนี้
แต่ว่ายามเช้าสิอาบน้ำง่ายกว่ายามมื้ออัน
แม่น
แลงเด้
อาบแล้วมันอุ่น
ยามเช้าน้ำก็สิอุ่นๆ
เปิดออกมาใหม่ๆอุ่นๆเนาะ หมักแล้วก็เสียบไม้ไว้
เรียบร้อยพี่น้อง
ไปย่างบัดนี้ผู้ย่าง เตรียมพร้อม
ตู้ย่าง สิอุ่นนั่นหอยจักหน่อยก่อนเพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้
จิ้มไว้แต่เมื่อวานเนาะ แต่ไปขัวอยู่เด้
เสียงรถพ่อกับแม่กำลังโตดๆมา
<laughs> ตอนแรกวานสิบ่ได้ขัวไปขัวมาเอ้า
เนาะ
ได้คุหนึ่งพุ้นตัวนี้ซั้นดอก
เอาอีกว่ามีหม่องขัวอีกบ่ มันจะไปเรื่อยๆซับไปน้ำขาง
ไปแล้วนะเรื่อยๆนำข้างภู
ไปเรื่อยๆ
คู่
แม่น
ซับไปเรื่อยๆมันก็
มาแล้วพ่อกับแม่ มากินข้าวนำเพิ่นว่า
ไปรีสอร์ท
แม่ม่วนเอามุ้งมาไว้ให้ ไว้ถ้า นอนย้านยุงกัดพะนะโอ้ มันคายรีสอร์ทพี่น้อง
รุ่นเป็น
ประตูย่างปลา
กำลังพลิก
ปลาดุกย่างยามใดก็แซ่บยามนั้น
กำลังกำ
เอางัวน้อย ฮ้องเอิ้นแล้ว <laughs> ปลาเราก็เริ่มหอมแล้ว
กำลังอันพลิกทางท้องลงทางนั้นทางนี้พลิกเรื่อยๆ
ค่อยพลิกไปเรื่อยๆย่าง หอมคักปานหยังล่ะพี่น้อง
มันเป็นอันน้ำอันน้ำซะใดบุมันสีดำ
มันน้ำดำน้ำเราบ่ขาว
น้ำเป็นปลาตัวสีดำ
ย่างแล้วมันก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง นี่เฮาสิก้อยเด้อจ้ะมื้อนี้ก้อยหอย
หั่นหน่อยๆกัน
หัวอันอวบๆกรอบดีหยังได้เนาะมื้อวานนี่เฮาตำซั่ว
กรอบเนื้อแน่น
กรอบดีบักหอยอันเฮาขัวมาใหม่ๆสดๆนี่
เบิ่ง พี่น้อง
โอ้ยหัวขาว
หัวเป็นไง
หัวใหญ่ๆนี่ล่ะเนาะ
สิเอามานั่นอยู่สิมาอุ่นอยู่
หัวหอยแม่ ขาว อวบๆกรอบดีจะหยังเลยพี่น้องนี่ โอ้ย เอา หันมาทางนี้ก็หอมพี่น้อง หอมปลา กำลังเหลืองงามแล้วว่ามันดำ <laughs> ย่างไปย่างมาก็เหลืองงามแล้ว
โถมัน เป็นน้ำ
ลวกผักกระเดา ลุงนุ่นเอาผักกระเดามาให้พี่น้องโอ้ผักกระเดาสดๆที่นี่นี่เฮานี่ล่ะ
เราต้นเฮานี่ล่ะ
อันนั้น
แซ่บมาเอาเด้อผู้ใดบ่มีกิน
ไก่สุกไปนั่น แซ่บผักเด้ผักกระเดาอันต้นนี้เนาะ ห่อข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆแม่น้องไผว่าสิเอาใหม่ๆมันจั่งหอมพะนะ แม่คั่ว บักพริกป่นเรามีไป
มีตัว มีอยู่คน ปลาดุกนี่กินร้อนๆ
หั่นตะไคร้ ใส่ก้อยหอยพี่น้อง
นี่อยู่หั่นล่ะ
หั่นตะไคร้หัวหอม
หอมแดงสิ ยังในทางนั้นปิ้งปลากระโดด
สุกแล้วเด้มา
มาหอมคักแท้
แต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
มาเบิ่งแหน่พะนะ
กินจังเอาออก
ยามสิกินจั่งเอาออกดิโอ
ฮะ พางไว้ก่อนติพางไว้
้งามคัก ยามสิกินจั่งเอาออกมันจั่งกินร้อนๆก้อยหอยแล้วก่อน
เดี๋ยว พางไว้ก่อน พางไว้ก่อน
พ่อเอาไปแม่ โอ้เหลืองงามแล้วก็คั่วหอมๆเนาะ หอมแดงตะไคร้ กระเทียมลูกโดดพร้อม ครบเครื่อง
หอมห่วยๆ
ทำใหม่ๆแล้วมันจั่งหอม
อันหัวเดี๋ยวเอาลงมาตำห่อนๆจังแหลกเร็ว
หันมาทางนี้ก็ทันแล้วอยู่พี่น้องเต็มเขียงแล้ว เต็มเขียงแล้ว เบิ่งข้าวคั่วหันก็หอม
อ่ะเต็มเขียงพอดี
เต็มเขียงพอดี อันนี้เราสิมาก้อยหอยจ้ะ
ชูรสไปจ้ะ
ลดลงไป
เกลือ น้ำปลา ปลาแดกใส่จักหน่อยหอมหอม ปลาแดกพอหน่อย
ขาดบ่ได้ เด็กพอน้อยใส่เดิมจ้ะ หอมลงไป
พริก
กินปลาแดกจักหน่อยก็จังแซ่บเลย พริกลงไปลูกโดดเท่าไรแล้ว
ข้าวคั่ว ตำใหม่ๆเลย
มา หอมคัก หอมใหม่ๆ ขาดหยังโอ้ยหอมข้าวคั่วพี่น้อง
บ่ทันได้ใส่ครบเด้
ขาดบักนาวติ
ขาดบักนาว
โอ้ยบีบบักนาวลงไปหอมๆซะแล้ว
หอมห่วยห่วยหอมข้าวคั่วโอ
ถือกันกับข้าวคั่ว ข้าว้คั่วพริกป่นบักนาวลงไปใส่กันนี่โอ้ย
ย น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง
<laughs> ลืดน้ำลาย <laughs> เว้าไปน้ำลายแตกไป <laughs> ลืดน้ำลายไป ถือกินพร้อมพี่น้องโอ้ย แม่นอีหลีเด้อลืด <laughs> บ่แม่นธรรมดาเดะเห็นแล้ว หิวข้าว
ผักเราลงจ้ะ เครื่องที่เราซอยไว้ล่ะอะ
บัวลงไป
ลงไปเลย
คนนี่บัดนี้โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง หอมๆก็คั่วพริกป่นเข้ากันซะแล้ว โอ้ย
สมุนไพรเน้นๆ
<laughs> เบิ่งซะดีกว่า ถือกินเข้าไปซะแน่น่ะโอ้ย แซ่บหอมบักนาว จั่งใดเรา
ซิมจ้ะ
จิ้มติ <laughs>
ขาดหยังเราก็เติมอีก
อยากซิมเด้ล่ะพี่น้อง
ก้อยหอยจ้ะ
เป็นจั่งใด
เติมบักนาวอีกหน่อยหนึ่งพอเลย
เอาเติมลงไปสิได้หอมๆ โอ้ยหวดบักนาวลงไปยังหอมชื่นพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งนี่ ก้อยหอยจ้ะก้อยหอย
ปะบัดนี้เรา
เอ้ย เอ้ยอันนี้เราเอาขึ้นกินร้อนๆมันจั่งสิแซ่บพี่น้องแหน่
พอเอาขึ้นละ
ปิ้งปลาดุก งามคัก หอมหอม กินใหม่ๆร้อนๆนี่สิแซ่บคักเป็นหยังดอก
ร้อนจวดๆเลย
ถาดหนึ่งเลย ก้อยหอยจ้ะ สองจานพอบ่
พอ
<laughs> จานใหญ่ๆพูนๆติ
จำไป ก้อยหอยใส่บ่
โอ้
โอ้ย
ยแต่แซ่บคักพี่น้อง
หนาว
ก้อยหอยนี่
หนาวเย็นจ่อยๆ
แซ่บคัก
แซ่บ <laughs> สุดอยู่หั่นติหอมข้าวคั่วพริกป่นบักนาวใส่กันนี่โอ้ย
เอา
มาเด้อจ้ากินก้อยหอยนำกัน ทางนี้ส้มผักเสี้ยน กินกับบักพริกดิบจ้ะ ทางนี้ ปิ้งปลาดุกจ้ะ
ข้าวบ่ได้คั่น
โอ้ยมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ของยายพ่อมีอันนั้นติ
ก้อยหอยกินกับลวกผักกะเดา
ผักกะ
คักเป็นหยังแล้วส้มปลาน้อยแม่บรรจง บ่ทันเบิดเด้อจ้ะ <laughs> กินได้โดนอยู่
ส้มผักมื้อนี้ของยายเผาเด้
อ๋อส้มผักยายเผาติบัดนี้โอ้
บน ของยายเตี๋ยวเด้อว่าติ
ย ยายเผาส้มผักมาฝาก ซิมมันกันนะลุงรุ่นก้อยหอย
หอมห่วยๆแท้
โอ
มาเด้อพี่น้องกิน
้ยสดสดใหญ่ๆเต็มๆไว้สิ
ของง่ายกันเฮา
คักเป็นหยังแล้ว
แนว โดนๆได้กินหนึ่งวันสิคักอยู่เด้
พุ่นเด้กล่องหนึ่งยังมีอยู่ เหมือนกัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
หอมกับขูดแซ่บ มาพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ แฟนคลับสุบังสุบันล่ะ
หัวหอยค่อยดีเนาะ
แม่น
ก้อย
กรอบ
พลอยเด้
บักหอย
โอ้ยหนาว
มันเจ้าหอมเจ้าหอมกับขัวนำ
สดเอาเลย
ก้อยบักหอยปิ้งปลาดุกแซ่บคัก
ขัวไม่ไหม้นี่ขัวไม่
จะว่าข่อยคิดผิดหรือคิดถูก
เสีย
ไปยัง
ไปถอดเสื้อกันหนาว
ไปเอาตัว ข่อยว่าสิกินข้าวบ่อิ่มดอกคือหนาวปานนี้แม่แก่เสีย เสาใส่สามสัน ครับสมผักเสียนเนี่ยเผา
เสื้อกันหนาวคุณหลาย กับน้องมะลิฝากมาให้
นุ่งตัวมือ
นุ่งทุกมื้อจนว่าซักบ่ทัน
มือนุ่งอุ่นดีดี
จนบ่ได้ซักติ
นุ่งอัน นอน
นุ่งยำนอน ยังอุ่น
ปลาดุกกินยามใดก็แซ่บยามนั้นหอม
แต่บุญไหลอยู่ดอกฝากจะหนาวไหมผู้เฒ่า ลมหนาวคัก หนาวใส่ปีใหม่
เนี่ยเผา
น่ะ
ทั้งมีผักเสียนแต่ปีนี้ เราปลูกโอ้ปลูกไว้นำข้างตาบ่
เพราะว่า
บ้านรถติ
แม่แต๋วบอกว่า เดี๋ยวผักเสี้ยนป่งสิเก็บไว้ท่าพะนะว่า
อืม
เราอยากได้ปลาแดกตัว
เดี๋ยวแม่แต๋ว
ถามนิดหน่อยอยู่
แดกเขายังอยู่ตัว
ใจว่า เขาให้มาหาแจกคนเหมือนเหรอที่พัน ก็เหมือนดอกว่าซั่นดอก
เดี๋ยวสิเอาไปเล่าอยู่ ยังอยู่
นี่ก็มีแต่แนวแซ่บๆเพื่อเก่าพี่น้อง หามาหยังก็แซ่บเมื่อวานก็มีแต่แนวแซ่บๆนะ มันกิน
สิหิวติ
นี่หันไปหาหยังก็แซ่บ
ได้เวลาพอดี นี่นะผักกระเดาถ้ามันมี
ส้มปลาน้อยก็บักพริกดิบก็ว่ามันแซ่บอยู่เด้อ ตัวแนวแซ่บๆคือว่า
เขาจังแก่นกันคนโง่ก็ไม่ใช่
ขึ้นบ้านใหม่ก็ยินดีนำเด้อแม่บรรจง
มื้อใด
มื้อดีมื้อฤกษ์งามยามดีน่ะ บางที29บ่หึ
ประมาณ29เนาะ วัยรุ่นก็ติดงาน
ป้าน้อยบ่ทันหมดเด้อ
นั่นอยู่
โดนอยู่
เรียกถึงเมืองตัว หอมดีตัว
ปีใหม่ พี่น้องทางกรุงเทพก็สิขึ้นบ้านแล้วเนาะ มาโต้ลมหนาวอยู่บ้านจ้ะ
โอ้ย
บ่โตมันบ่โตดอกหนาวคักพี่น้อง ค่ำมาต้องฟ้าวเข้าเรือน หนาว
บ่ซุ่มกันแล้วหนาวปานนี้
หนาวคัก สั่นกันดังไฟฝิง ผิงไฟจี่ข้าวกินยามแลง
หาหนังมาจี้ว่าติ จะได้ก็ขอบคุณ FC สมองทุกบ้านแล้วครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขึ้นมาบ้านก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง คอยไปคอยมาขับรถมีน้ำใจสุขผู้สุขคนครับเช้านี้มื้อนี้ไพรุ่นพร้อมครอบครัวครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้า